สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เปิดวาร์ปผู้ใหญ่เหมียว ผู้ใหญ่บ้านบึงกาฬสุดสวย คนดังในโซเชียล นับเป็นกระแสที่แชร์กันในโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้ หลังจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปลงในโซเชียลตอบคำถามแฟนคลับ หลังมีคนถามว่าเธอทำอาชีพอะไร เนื่องจากเห็นเธอนั้นอัดคลิปใส่ชุดข้าราชการ ซึ่งเธอได้ตอบว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านบึงกาฬ โดยคลิปนี้มียอดวิวปัจจุบันอยู่ที่ 2.9 ล้านวิวเลยทีเดียว ทั้งนี้ผู้ใหญ่เหมียวคนสวยของโลกโซเชียล เป็นผู้ใหญ่บ้านบึงกาฬ บ้านนาโซ่ หมู่ที่ 9 ตำบลหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ ดีกรีไม่เบา จบการศึกษานิติศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุม ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องเลยทีเดียว สำหรับใครที่อยากจะชมภาพและติดตามผู้ใหญ่เหมียว สามารถติดตามได้ที่ Facebook ของเธอ และคลิปน่ารักน่ารักจากใน TikTok ที่ทางเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับข่าวนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ tnnthailand อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ